สวัสดีครับผมอาจารย์นุอุบลเซอร์วิสหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดนะครับวันนี้ผมออยู่กับทีมงานนะครับด้านหลังของผมวันนี้ผมจะพาลูกค้านะครับ ไป test ทดสอบ Toyota REVO นะครับกับช่วงล่าง BP ห้าสิบเอ็ด กันครับวันนี้นะครับมีโอกาสดีๆนะครับคุณกมลช่างสุวรรณนะครับเจ้าหน้าที่ฝ่ายเทคนิคจากบริษัท ARB มาเองเลยนะครับวันนี้ผมก็เลยจะพาลูกค้าไปทดลองขับดูนะครับว่า feel อารมณ์ REVO เนี่ยเป็นยังไงนะครับตอนนี้ลูกค้าก็นั่งอยู่ด้านหลังของผมนะครับเงียบๆไว้เขากำลังคุยกันนะครับผมตามผมมาครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเซตกล้อง แป๊บหนึ่งครับผม ตอนนี้ก็กำลังจัดเตรียมนะครับติดตั้งอุปกรณ์นิดนึงนะครับวันนี้ได้เกียรตินะครับเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับพี่โจ้นะครับพี่โจ้นางพญานะครับมาเป็น test driver ให้กับตัวตัว Toyota REVO นะครับผมขออนุญาต จัดตั้งอุปกรณ์นิดนึง นะครับวันนี้เราจะไป test เอาแบบนี้
อืม เป็นไงบ้างครับพี่
Feel ดีมากเลยครับ firm นะมันมัน อันนี้ บี พี ใช่ไหม
บี พี ครับ
ครับ
ก็ อย่างที่บอกอะครับพี่ก็คือจริงๆ บี พี อ่ะเราไม่ต้องไปปรับเค้นมันเยอะเนาะทั้งคอมทั้ง rebound
ครับ
อย่างอันเนี้ยคือด้านหลังอะนะฮะผมปรับคอม คอม คอมสามหรือสี่ไม่แน่ใจแต่ rebound อ่ะศูนย์ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเราต้องการให้ตัวโช้คอ่ะคือทำงานเต็มสมรรถนะ
ครับ
นะครับอ่าก็แล้วด้วยด้านหลังอ่ะเราไม่มีน้ำหนักบรรทุกอะไรเลยถูกต้องไหมฮะทีเนี้ยเราก็ ให้ตัวโช้คเขาทำงานเต็มที่ผ่านช่องบายพาสนะครับก็มันจะได้นิ่มในเนี่ยในเวลาวิ่งช้าเนี่ยคือเราจะรู้สึกเลยหลังเนี่ยนิ่ม
อ่านิ่มเลย
นะฮะก็เช่นเดียวกันด้านหน้าก็เหมือนกันผมก็ไม่ได้ไปปรับเค้นมากทั้งคอมทั้ง rebound นะครับอันนี้ก็คือเสน่ห์ของตัวโช้คของ BP ห้าสิบเอ็ด นี่แหละครับ
feel feel เหมือนตอนเราใส่แรกๆครับจานดุ feel นั่นเลย
ครับใช่ไหม
อ่าเหมือนใส่ วีคอร์สอะกันชนหน้าตรงรุ่นเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับตัวนี้เป็น prototype ครับยังไม่ได้เป็นตัว complete แต่ตอนนี้ตัวที่ว่าตรงรุ่นเลยเนี่ยก็มีออกมาแล้วครับตั้งแต่ลงทางโรงงานนะเราก็ รถของเรามีไว้เพื่อทดสอบ <laughs>
พี่โจอัดเต็มที่นะครับ สไตล์เหมือนที่พี่ขับเลย
ครับผม ครับ
ลองขับ
<laughs>
คือถ้าคนเคยขับ Revo อ่ะ จะรู้นะครับ คนที่เคยขับ
ต่าง
Revo จะรู้เลยว่า ว่า Revo เนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยรถเขาจะมีมีความพิเศษ พิเศษตรงคือ มันจะกระด้าง <laughs> พิเศษไหมวันนี้เรียกพิเศษหรือเปล่า
อันนี้คือพิเศษ
พิเศษใช่ มีความกระด้างเป็นพิเศษนะครับ แล้ว
กินข้าวมีจุกอะรถเดิมอะ
อ่าใช่ แต่ก็นั่นแหละครับก็ด้วยดีไซน์นะครับ
ตัวนี้คือข้างหลังแหนบเดิมใช่ไหมคุณตั้ม
ไม่ครับข้างหลังเป็นแหนบ emu ครับผม
อ๋อตัวนี้เปลี่ยนแล้วใช่ไหมครับตัวนี้
เปลี่ยนแล้วครับ เปลี่ยนแล้ว
ด้านหลังแหนบ emu แสดงว่าช่วงล่างตอนนี้ full set
ครับ full set ครับ แล้วก็ด้านหน้ามีปีกนกของ ARB ด้วยของ old man emu ด้วยครับ อ่า
ก็
ปีกนกตรงรุ่น bp51 ตรงรุ่นนะครับ ทุกอย่างตรงรุ่นหมดเลยนะครับ ก็
ความรู้สึกเหมือนขับรถมีคอยสปริงเลยนะ
อ่า
<laughs> เหมือนเหมือน เอส ยู วี ไปเลยอะ
แล้วก็ต้องบอกว่าคันเนี้ยเป็น Hilux Revo สองพันยี่สิบ นะครับ เป็นตัวตัวโฉมเนี่ยโฉมล่าสุดโฉมปัจจุบันเลยนะครับ สองร้อยม้านะคันเนี้ย
อือฮึ
ครับ แล้วก็ตามสไตล์ของ Toyota ครับทำรถออกมาคือ แรงตั้งแต่โรงงานเนาะคือแรงบิดเขาเยอะ เยอะแล้วก็เร่งดีตั้งแต่รอบต่ำๆนะครับ
อ่า
เพราะฉะนั้นคือช่วงล่างอ่ะมันสำคัญนะครับรถแรงขับเร็ว ช่วงล่างเนี่ยคือก็ต้องเอาถนนด้วยใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
สไตล์แบบวัยรุ่นวัยรุ่นนะครับลองเปลี่ยนเลนดูก็ก็จะไม่ได้สิบล้อข้างหน้า
<laughs> ใช่ ครับ เดี๋ยวให้พี่เขาจับความรู้สึกแป๊บนึงครับผมขับรถก็ต้องแน่นอนเนาะพี่เนาะจับความรู้สึกรถก่อน
ครับ
ต้องบอกว่าพี่โจนี่ก็คือเป็นสาวก ARB old man emu เหมือนกัน เพราะว่าตอนเนี้ยคือในขณะที่เราเอารถคันนี้ออกมา test อ่ะก็คือรถของพี่โจนะครับอ่า D-Max นะครับสองพันยี่สิบโฉมล่าสุดเลยนะครับกำลังเนี่ยใส่ bp51 อยู่นะครับ ที่อุบลเซอร์วิสนะฮะก็ในระหว่างนี้ก็เลยให้พี่โจนะครับได้มาทดลองนะครับนั่งอืมรถ Hilux Revo สองพันยี่สิบ ที่ใส่ช่วงล่าง bp51 นะครับ เผื่อพี่โจ้ได้ไปนะแนะนำพรรคพวกนะครับ เพื่อนฝูง เขาบอกว่า Revo รถปราบเซียนนะ คุณนุ
อ่าเสร็จยากถ้าถ้าแหนบไม่ดีจริงอะเอาไม่อยู่ <laughs> ถ้าโช้คโอเคเลยครับ
ครับ คือเข้าโค้งไปไม่ต้องถอนคันเร่งเลยนะเราเหยียบเติมไปเลย เราจะรู้ว่าคือโช้คมันมันอยู่ คือวิ่งช้านิ่ม แต่ว่ามันแปลกตรงที่ว่าเวลาเราเราเราเหยียบนะครับ เติมเข้าโค้งเนี่ย แต่รถเนี่ยคือมัน
อันนี้ยาง เอ ที ใช่ไหมครับ
บี เอฟ Goodrich ครับ เค โอสอง
อ๋อ
ครับ
โอ้โห feel เหมือนเหมือนยาง soft เลย <laughs> ยางแข็งแต่ไม่รู้สึกแข็งเลยครับไม่รู้สึกกระด้างเลย
<laughs> ใช่ครับ ครับ พี อาร์ สิบ ครับ
อ่า
ใช่ ก็
โอ้โหมาด้วย
ก็เป็น step ใช้งานทั่วไปนะครับ ก็คือสามารถใช้งานในเมืองได้วิ่งถนนดำได้เข้าป่าได้ คือใช้งานได้หลากหลายครับแต่ง
ใช้ใช้ลุยก็ได้ใช่ไหมครับ
step นี้ โอ้สบายครับ รถคันนี้
ตอนนี้ช่วงข้างล่างไอตัว ยู วี พี ติดแล้ว
ใช่ก็คันนี้ก็จะมีตกแต่งเพิ่มเติมก็จะมีในส่วนของกันชนหน้า ARB นะครับรุ่นอ่า Summit นะครับสามเขาแล้วก็มีตัวกันแข้งนะครับหรือว่า
อืม
ยู วี พี อ่าของ ARB อันนี้ติดตั้งแล้วนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของหูลาก นะครับก็ติดตั้งแล้วเพราะฉะนั้นน้ำหนักด้านหน้าเนี่ยคือเพิ่มขึ้นพอสมควรเลยมีร้อยกิโลบวกๆครับ
อื
อืมก็จะเป็นน้ำหนักที่อยู่ด้านหน้าเนาะแล้วก็ด้านหลังก็จะมีติดตั้งตัวตัว
ม
rack นะครับเป็น base rack ของ ARB ก็ ก็ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ นะครับเป็นอลูมิเนียม
โอ้ได้ชุดนี้ชุดหนึ่งจบเลยนะครับ <laughs> Handling ดีมากเลยนะ
แล้วก็
feel
พี่โจลองสังเกตว่าคือ คือพอปีกนกมันได้องศาล้อมันได้อะคือพวงมาลัยอ่ะมันจะแม่น
อ่า ครับ ใช่ใช่ใช่ครับ
อ่าแล้วก็จะไม่เบาเลยคือเรา
จริง
จะรถจะลอยตัวอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าพวงมาลัยก็จะแน่นอยู่อย่างนั้นอ่ะ
ใช่ใช่ผมชอบเนี่ยนะครับ feel เรา control รถง่ายขับไม่เหนื่อยครับขับทางไกลไม่เหนื่อยแบบเนี้ย
ใช่
ไปเรื่อยๆเลย
ใช่ครับ อ่าผ่านร้อยคือรถวิ่งผ่านร้อยยี่ผ่านร้อยสี่ผ่านร้อยหกสิบไปเนี่ยคือมันเหมือนกับว่าถ้าเรายังสามารถแบบนั่งสบายๆ control รถง่ายอยู่มันก็จะขับขับง่ายขับสบาย
ครับ
ตอนนี้ขับรถกลัวกล้องทางหลวงอย่างเดียวครับ
<laughs>
<laughs> ไปได้ไงพี่บางทีเราก็ลืมมองไมล์เนาะเราก็ขับของเราไปเรื่อยดูไมล์อีกทีเอ้าร้อยยี่ร้อยสี่แล้วอะไรเงี้ยรู้ครับเป็นไงบ้างครับผม
โอ้ข้างหลังนั่งโอเคมากครับ ตอนนี้ผมกำลัง มองอยู่ข้างหน้ามันจะมีโค้งท่าบุรีนะครับ ลอง test ดู โค้งลึกๆ นี่กำลัง test
แถวนี้เหมือนเขาขับรถไม่มองรถหลังกันไหมครับ
ใช่ครับ
เราเอาโอเคไม่เป็นไรครับเราต้อง เราเดี๋ยวเรามองเขาเองนะครับ
<laughs> ดีกว่าโช้คเดิมโรงงานเยอะเลยเยอะมาก
ครับ
เหมือนได้รถใหม่นะ
เอาอีกสักคันหนึ่งครับพี่โจ้
อ่า
<laughs>
ของแต่งเยอะด้วยนะรีโว
คือความเร็วเดินทางสบายอ่ะพี่
ครับ
step เนี้ยครับแล้วก็ขับแบบไม่ต้องไม่ต้องพะวงมากครับ
มันกลายเป็นรถเราขับง่ายแล้วก็ไม่เหนื่อยครับระหว่างทางถ้ารถ control ง่ายอย่างเงี้ย พวงมาลัย เนี่ยออกออกเลยนะเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับเป็น
<laughs> ไม่มองหลังไม่มองอะไรน้ำหนักบรรทุกตอนเนี้ยทั้งกันชนกันชนหลังด้วยไหมครับ
กันชนหลังยังไม่มีครับ
ยังไม่มีมีแต่หน้าเซ็ตหน้า
ใช่ครับมีแต่หน้าอย่างเดียวครับอันจริงๆคือคันนี้ step รถบ้านเลยนะรถบ้านทั่วไปใช้งานครับ
อืม
มีแค่กันชนหน้าแล้วก็อ่ากันแข้งนิดหน่อยครับ
ครับ
ก็ยังไม่ยังไม่ได้ไปถึงขั้นว่าเป็นออฟโรดจ๋าเข้าป่าอย่างนั้นนะฮะแต่ว่าจริงๆแล้ว
อ่าอ่าครับ
step เนี้ยเป็น step ที่แบบ คนกำลังชอบนะมันอ่ามันใช้งานง่ายเข้าเมืองก็ได้
ใช่ใช่ครับ อ่าเข้า
ขับต่างจังหวัดหรือจะเข้ากรุงเทพอย่างเงี้ยมันก็ดูแบบไม่ไม่เยอะเกินไปครับ
คือถ้าสูงกว่านี้มันจะเข้าห้างไม่ได้ด้วย
ครับ
ขาด
แต่
ขาดเสากะระยะใช่ไหม
อ๋อครับผมแต่จริงๆผมว่า step เนี่ยคือมันมันมันโอเคแล้วนะความสูงก็กำลังแบบว่ากำลังกำลังดี
เนี่ย ยกสองนิ้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ step ยกสองนิ้วครับ
feeling ดีมากนะครับ รู้สึกถึงความนุ่ม แต่ถ้าย่านความเร็วสูงก็รู้สึกถึงความ firm เลยโช้คเทพมันเป็นอย่างนี้นี่เอง <laughs>